นะเว้ย
กูไหม
<laughs> โคตรอ้างอ่ะฟังฟังมันนะ
ได้ยินกูไหมได้ยินกูไหมได้ยิน
ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลยพูดอะไรวะ
ฟังมันตอแหลนะ
กูไหมได้ยินกูไหม
มึงมึงอัดคลิปไปให้ตัวมึงเองอายเหรอ <coughs> ให้มึงอายเองเหรอ
ได้คลิปแล้วเอาเลยเอางี้ดีกว่ามึงเอาคลิปไปแล้วมึงไปทำอะไรได้มึงขายได้ป่ะ
แล้วแล้วมันโนเนมอ่ะ มันโนเนมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 กูถามเนี่ยมึงอัดคลิปไปอ่ะมึงทำอะไรได้อ่ะมึงขายได้ป่ะ
ดูดูคนมันโนอ่ะเหี้ยมันหน้ามันโหนกกระโหลกแตกโป๊ะเหี้ย โคตรกังไอ้สัตว์ ควยมาดูดูดูทำตัวอายจังน่าสงสารเขานะคะ
เอางี้ดีกว่าคำว่ามันหน้ามันโหนกกะโหลกแตกโป๊ะมึงอย่าไปกอบเขามาเลยคำมึงโคตรเก่าเพราะฉะนั้นเตรียมตัวนะคะ
เอาดูครับดูเขาไอ้เหี้ยบูลลี่กูใหญ่เลยไอ้เหี้ย
จริงๆมึงเตรียมตัวไว้เลย
อ้าวบูลลี่กูใหญ่เลยครับเตะกูลงนี่นี่นี่
คำโคตรพ่อเก่าแบบมึงอ่ะ
เตะเตะกูลงครับเตะกูลง
รอไว้ตรงนั้นอ่ะจริงๆ
เตะกูลงนี่นี่
นี่กูนั่งอยู่ข้างล่างอ่ะกูนั่งพิมพ์งานมึงไม่สนใจเม้นกูเลยอะสรุปไอโอสรุปไอโอหรือไอโฟนอ่ะมึงพูดภาษาไทยมึงพูดไม่ชัดอะ
โคตรเก่งไอ้เหี้ยท้ากูด่าแต่ไม่มาสักที ดูดูดูครับ ดูครับ
แล้วคำว่าเตรียมอ่ะมันตอ
ดูครับไอสัตว์
มึงดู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 ยุทธมันยังเป็นรูปยาดมอยู่เลยไอ้เหี้ย
เต่าไม่ใช่จอจานอ่ะมึงมายืนเตรียมอะไร
แล้วเป็นควยอะไรอ่ะจะด่ากูปะล่ะ แล้วมึงจะด่ากูปะล่ะไอ้เหี้ยมึงยืนหาพ่อมึงเหรอ
รูปยาดม